สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ในส่วนของ เอ่อ มาเบิ่งจุดกำเนิดในส่วนของพญาแถน หรือว่าจุดกำเนิดในส่วนของบุญบั้งไฟนะครับเนาะ อ่า บุญบั้งไฟที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นประจำภาคอีสานบ้านเฮากะจังหวัดยโสธร อ่า จังหวัดยโสธรนี่เป็นจังหวัดที่ อ่า มีชื่อเสียงในเรื่องของบุญบั้งไฟอีหลีนะครับเนาะ พึ่งนี่นี่ตอนนี้นี่ อ่า ถ้าไผมาเที่ยวก็ยังทันอยู่นะครับเนาะ งานบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรถือว่าเป็นงานประจำปี อ่า จัดยิ่งใหญ่อลังการ โอ้ เมืองพญาแถนพี่น้อง อ่า พญาแถนนี่ อ่า เป็น อ่า เพิ่นเอิ้นว่าสถานที่ท่องเที่ยวเลยเนาะครับเนาะ ถ้าไปจังหวัดยโสธรก็ต้องไปเบิ่งพญาแถน องค์ใหญ่นี่นี่โตบักใหญ่หนึ่งนี่เนาะครับเนาะ พญาแถนพ่อใหญ่กานต์ไปแล้ว ไปเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ ถ้าไผบ่เคยได้ไปก็ไปเบิ่ง ตอนพ่อใหญ่กานต์ไปนี่ยังสร้างบ่แล้วเด้ ไปเบิ่งได้แค่ชั้นหนึ่งชั้นสองบ่ เออ แต่ว่าบ่มีหยังตอนนั้นเนาะครับเนาะ เพิ่นยังสร้างบ่ทันแล้ว แต่ว่าตอนนี้เพิ่นสร้างแล้วแล้ว ฮอดไปอยู่พุ่นปาก อ่า ของพญาแถนก็จะมีกระจกกั้น มองไปเห็นทิวทัศน์ในส่วนของจังหวัดยโสธรเนาะครับเนาะ อ่า ภายในจังหวัดเพิ่นยโสธร โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการงามแท้ๆพี่น้อง มีทั้งวังพญานาค มีทั้งพญาแถน อ่า ถ้าไผบ่เคยไปก็ ก็ ก็ไปเบิ่งพี่น้อง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเนาะ จังหวัดยโสธร อ่า ที่นี่ไปเบิ่งในส่วนของเรื่อง อ่า คือได้จุดบั้งไฟ แล้วก็คือมีบั้งไฟเนาะครับเนาะ อ่า คือมีบั้งไฟให้หยังภาคอีสานถึงจุดบั้งไฟเป็นเพราะอิหยัง อ่า มาเบิ่งจุดกำเนิด อ่า งานบุญบั้งไฟ หรือว่าจุดกำเนิดในส่วนของพญาแถน อ่า ที่จริงมาการจุดบั้งไฟก็คือการขอฟ้าขอฝนหั่นล่ะเนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งรายละเอียดพี่น้อง ขรรค์ชัยสุจิตเล่าสุดมันพญาดันพญาคันคาก ยกทัพรบแถน อ่า ก็คือพญาแถนพี่น้อง ยกทัพรบแถน จุดกำเนิดบุญบั้งไฟ ทำไมต้องจุดขึ้นฟ้า นี่เคยได้เคยหูบอพี่น้องเนาะครับเนาะ บางคนก็เอ้างานจุดบั้งไฟก็งานจุดบั้งไฟเดือนแปดเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ เดือนหก อ่า เดือนหกก็จุดบั้งไฟเพิ่นว่าเดือนหกจะเข้าเดือนแปด เดือนแปดก็ท่องน้ำเนาะครับเนาะ เออ เดือนหกเข้ามาแล้ว อ่า คือมีงานจุดบั้งไฟนั่นน่ะ เอามาเบิ่งว่าเป็นหยังต้องจุดเนาะครับเนาะ รายละเอียดกัน ขรรค์ชัยสุจิตเล่าสุดมันพญาคันคากยกทัพรบแถนจุดกำเนิดบุญบั้งไฟทำไมต้องจุดขึ้นฟ้า เมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาพี่น้องว่าเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาที่พิพิธภัณฑ์พญาคันคากนี่ไปเบิ่งเด้อพิพิธภัณฑ์พญาคันคากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนายขรรค์ชัยบุญปานประธานบริษัทมติชนจำกัดมหาชนนายสุจิตวงศ์เชษฐ์คอลัมนิสต์ในเครือมติชนร่วมถ่ายทำรายการขรรค์ชัยสุจิตทอดน่องท่องเที่ยวตอนคางคกยกรบคันคากหักแถนบั้งไฟขอฝนโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเนาะครับเนาะก็ขอบคุณที่มาในส่วนของปลัดสองท่านเนาะเนาะปรัชญาสองท่านนะครับเนาะนักปราชญ์ทั้งสองท่านที่เพิ่นได้ถ่ายทอดในส่วนของความรู้ในเรื่องของคางคกหรือว่าพญาแถนรบกันพี่น้องอ่ามาเบิงนายสุจิตกล่าวว่าคำว่าคันคากเป็นภาษาลาวหมายถึงคางคกนะคันคากคือคางคกหั่นละพิพิธภัณฑ์พญาคันคากเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องพญาพญาคันคากซึ่งเป็นวรรณกรรมที่ยิ่งใหญ่มากบริเวณใกล้เคียงกันยังมีประติมากรรมรูปปั้นพญานาคหรือว่าพญาแถนพี่น้องอ๋ออ๋ออ๋อบอมบ่แม่นพญานาคประติมากรรมรูปพญาแถนเนาะครับเนาะซึ่งตนสงสัยว่าทราบได้อย่างไรว่ารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรส่วนตัวแล้วในจินตนาการของตนเป็นอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ลักษณะเช่นนี้นอกจากนี้ลานโดยรอบยังมีพื้นที่สำหรับเรียนรู้ในด้านต่างๆเมื่อไปเดินดูพบศาลาศูนย์วรรณกรรมยโสธรคำพูนบุญทวีซึ่งตนเรียกว่าบักคำพูนเจ้าของผลงานลูกอีสานผมว่าลูกอีสานคืองานชั้นเยี่ยมซื่อบริสุทธิ์ไม่ปรุงแต่งกึ่งดิบกึ่งสุกอร่อยเขียนจากหัวใจนายสุจิตกล่าวก็น่าจะเป็นนวัตกรรมหรือว่านิยายหั่นล่ะพี่น้องไปหาซื้ออ่านเด้อเรื่องลูกอีสานหาเสิร์ชอ่านเบิ่งนี่ล่ะครับที่เพิ่นไปนั่งเว้ากันเนาะครับนะเออก็ถือว่าท่านทั้งสองท่านได้ให้ความรู้กับคนรุ่นใหม่พี่น้องคนรุ่นหลังบ่มีความรู้ในเรื่องของคือคือมีพญาคันคากนั่นนะอ่าคือได้จุดบั้งไฟเนี่ยเพิ่นก็มาเฉลยให้ฟังจากนั้นนายสุจิตกล่าวถึงวรรณกรรมพญาคันคากซึ่งเป็นที่มาของประเพณีการจุดบั้งไฟว่าคันคากหรือคางคกเป็นสัตว์ที่ครึ่งบกครึ่งน้ำมีความขัดแย้งกับพญาแถนบนฟ้าซึ่งไม่ยอมปล่อยน้ำให้ตกลงมาเป็นฝนเพื่อให้คนทำนาจึงตัดสินใจยกทัพขึ้นไปรบมีรายละเอียดต่างๆมากมายฝนคือเรื่องสำคัญไม่มีฝนอยู่ไม่ได้เราอยู่ในเขตมรสุมต้องตกต้องต้องตกต้องตามฤดูกาลอย่างไรก็ตามกลับมีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการน้ำมานานเป็นพันปีนายสุจิตกล่าว นายสุจิตกล่าวว่าเนื้อหาโดยสรุปในวรรณกรรมคือพญาคันคากยกทัพขึ้นไปรบกับพญาแถนหลังจากไม่ยอมปล่อยให้นาคทั้งสองนาคทั้งหลายไปเล่นน้ำบนฟ้า ฝนจึงไม่ตกพญาคันคากจึงได้พญานาคจึงให้พญานาครวบรวมภูเขาทั้งหมดมากองรวมกันเพื่อต่อยอดให้ขึ้นไปถึงบนฟ้า หวังพบพญาแถนนอกจากนี้ยังบอกปลวกให้ขนดินมาพอกพูนภูเขาระดมครุฑต่อแตนมิ้ม ผึ้งมอดมดสารพัดสัตว์มาพอกพูนภูเขาร่วมด้วย จากนั้นพญาคันคากก็ขึ้นหลังช้างเดินทางไปสู่ฟ้าพบพญาแถนเพื่อบอกกล่าวว่าผู้คนอดอยากลากแค้น เพราะฝนไม่ตกสุดท้ายรบกัน พญาคันคากเป็นฝ่ายชนะ นี่แหละครับโตบักใหญ่หนึ่งที่เพิ่นปั้นไว้เนาะเขาเนาะไปเบิ่งเด้อ เอาไปเบิ่งต่อพญาคันคากบอกว่าแถนต้องรักษาหน้าที่ปล่อยน้ำ ฟ้าน้ำฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลไม่อย่างนั้นจะขึ้นมาบนฟ้าอีกพญาแถนถามว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเมืองมนุษย์ต้องการน้ำตอนไหน อ่าพญาคันคากบอกว่า จะส่งสัญญาณให้พญาคันคากขึ้นมา พญาคันคากขึ้นมาบอก แล้วเล่นน้ำบนฟ้า พญาแถนตอบว่ากว่าพญากว่าพญานาคจะมาถึง เดี๋ยวช้าเกินไปเพราะฟ้าอยู่ไกล พญาคันคากบอกว่าจะให้พญานาคขี่บั้งไฟขึ้นมาอย่างไว พอได้ยินเสียงและเห็นบั้งไฟมีหัวพญานาคเมื่อไหร่ ให้ไขน้ำ ทำฝนหล่นสู่เมืองมนุษย์ทันทีนี่คือที่มาของประเพณีบุญบั้งไฟนายสุจิตกล่าว อ่าพินิจพิจารณาไปนำเนาะครับเนาะ อ่า อันนี้ถือว่าเป็นประวัติเนาะครับเนาะประวัติในส่วนของเรื่องพญาแถนกับพญาคันคากพี่น้อง แล้วก็ ประวัติในการขอฝ่าขอฝนบุญบั้งไฟเนาะครับเนาะในการจุดบั้งไฟ นายสุจิตกล่าวด้วยว่าการจุดบั้งไฟสัมพันธ์กับชีวิตปกติของสามัญชนไม่ใช่เพียงชาวยโสธรชาวอีสานหรือคนไทยแต่รวมไปถึงชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งภาคพื้นแผ่นดินใหญ่และหมู่เกาะดังนั้นภาครัฐจึงควรให้ความสำคัญกับคำอธิบายในเรื่องดังกล่าวมากกว่านี้ สำหรับรายการในการในตอน สำหรับรายการในตอนดังกล่าวจะเผยแพร่ผ่าน เฟซบุ๊ก มติชนออนไลน์ข่าวสดศิลปกรรมและ YouTube มติชนในวันที่ในวันพฤหัสบดีที่สามสิบพฤษภาคมนี้เวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.เอาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ อ่าเพิ่นจะอ่าออกรายการโตนี้ล่ะเนาะครับเนาะอ่ารายการในส่วนของเรื่องที่พยาการได้นำมาเสนอเผยแพร่นี่เนาะครับเนาะเข้าไปเบิ่งเด้อในส่วนของ อ่า จะเผยแพร่ผ่าน Facebook มติชนออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อ ผ่าน Facebook มติชนออนไลน์เด้อ ข่าวสดเนาะ ข่าวสด ศิลปกรรม วัฒนกรรม เอ่อ วัฒนธรรม และ YouTube มติชนก็ได้ ไปเบิ่ง YouTube มติชนก็ได้ ทีวีใน ที ทีวีในวัน ในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ เด้อพี่น้องเด้อ สามสิบ พฤษภาคมนี่ อ่า พ่อใหญ่กานต์ก็จะเบิ่งเข้าไปเบิ่งอยู่ใน YouTube มติชนก็ได้เนาะครับเนาะ อ่า วันที่ สามสิบ เวลา สองทุ่ม อ่า ก็เข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะ เพิ่นให้เวลาวัน วันเวลามาแล้ว ก็จะได้ น่าจะได้รายละเอียดที่ ที่หลายกว่านี้เนาะครับเนาะ สุขสันต์ที่ได้มายโสธร ว่าซั่นเพิ่นว่า เช็คอิน now อ่า ประเทศไทยนะ มหายุทธแดนอีสาน วิมานพญาแถน จังหวัดยโสธรนี่ <laughs> อ่า เนาะครับเนาะ จังหวัดยโสธร นี่เพิ่นก็เอา พ่อใหญ่กานต์ก็ได้เอาบรรยากาศในส่วนของแฟ้มภาพแฟ้มข่าวในส่วนของบริเวณโดยรอบมาให้เบิ่งนำ นี่ด้านหน้าก็จะมีนางรำพี่น้อง จะมีรูปปั้นนางรำ รำถวายพญาแถนนะครับเนาะ นางรำ แล้วก็เพิ่นก็จะเปิดให้ขึ้นไปเบิ่ง อ่า พญาคันคาก แล้วก็พญาแถนนี่ พญาแถนพี่น้องนี่ พญาแถน อ่ะ ก็ขึ้นไปเบิ่งกันพี่น้อง ก็เข้าไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะ จังหวัดยโสธรนี่ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ ที่มีความเจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะ แล้วก็ในส่วนของศิลปิน อ่า ตลกชื่อดังในเมืองไทยก็บ้านเกิดของคุณหม่ำเนาะครับเนาะ คุณหม่ำมกจก อ่า เพิ่น เพิ่น อ่า เกิดเป็นคนจังหวัดยโสธรนะพี่น้องเนาะ คนเด่นคนดังอยู่นี่ แต่ว่าที่ผ่านมาก็จะเป็นงานบุญบั้งไฟเด้อ งานบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรนี่ อู้ ยิ่งใหญ่อลังการเนาะครับเนาะ มื้อเปิดมื้อแห่มื้อปิด โอ้ย ไปเบิ่งเด้อ บรรยากาศอยู่ใกล้ๆนี่ จังหวัดอำนาจเจริญยังบ่เคยได้ไปเบิ่งจักเที่ย <laughs> เออ อยากไปเบิ่งอยู่เด้ แต่ว่าหาเวลาไปก็ยากเนาะครับเนาะ หาเวลาไปก็ยากอยู่ อ่า และที่นี่ประเพณีจุดบั้งไฟนี่ก็เผยแพร่ เอ่อ ไป ไปหลายจังหวัด ไปหลายพื้นที่อยู่เด้พี่น้อง อำนาจเจริญบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่ ก็จะมีการจุดบั้งไฟคือกัน วันที่ สิบแปด นี่แหล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้วันที่ สิบสาม แม่นบ่ วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อีกห้ามื้อก็จะมีงานจุดบั้งไฟจังหวัดอำนาจเจริญ อันนี้งานเป็นระดับตำบลระดับหมู่บ้านเด้พี่น้อง บ่แม่นงานระดับจังหวัดเนาะครับเนาะ บ้านพ่อใหญ่กานต์ก็รวมกลุ่มกันในส่วนของ สิบเอ็ด หมู่บ้าน ก็มีการฟ้อนรำทำเพลงคือกันนั่นล่ะ มีการรำมีการฟ้อนเนาะครับเนาะ มีการละเล่น มีหมอลำหมอลำคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าเป็นงานระดับตำบล อ่า บ้านพ่อใหญ่กานต์นะ บ่แม่นงานระดับจังหวัดเนาะครับเนาะ อ่ะ ก็ถือว่าได้ปลดปล่อย แล้วก็ได้ม่วนได้ซื่นกัน อ่า ได้จวดได้เต้นได้เลาะได้ได้ร้องได้รำเนาะครับเนาะ อ่า ก่อนลงหน้าหั่นล่ะ อ่า จุดบั้งไฟตามประเพณีอีสานบ้านเฮา จุดบั้งไฟขึ้นฟ้า ขอฟ้าขอฝน ขอพญาแถนปล่อยน้ำลงมา ให้ฝนฟ้าถูกตกถูกต้องตามฤดูกาล ก็อย่างที่เพิ่น อ่า ประวัติที่เพิ่นมามีมาแต่นมนานเนาะครับเนาะ อ่า คลิปนี้ก็ขอขอบคุณในส่วนของที่มา อันในส่วนของมติชนเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นแจ้งเข้ามา แล้วก็เข้าไปเบิ่งกันเด้อ รอเบิ่งในช่อง YouTube ก็ได้ อ่า วัน วันพฤหัสบดีที่ อ่า หรือว่าเบิ่งในยู อ่า Facebook ก็ได้เนาะครับเนาะ ออนไลน์ อ่า เข้าไปเบิ่งวันที่ วันพฤหัสบดีวันที่ สามสิบ พฤษภา อ่า เวลา สองทุ่มเด้อ เข้าไปเบิ่งครับ พ่อใหญ่กานต์ก็จะเข้าไปเบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ประวัติในส่วนของเรื่องการจุดบั้งไฟ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ